วันนี้ผมมาที่บ้านหลุยทีเลียวนูเวน หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าบ้านหลุยคฤหาสน์หลังใหญ่แห่งเขลางค์นครที่มีอายุเก่าแก่กว่า 110 ปี เจ้าของผู้สร้างคือหลุยโทมัสกุนิสเลโอโนเวน ผู้ซึ่งเป็นลูกชายของแหม่มแอนนาแฮเรียตเลโอโนเวน ครูผู้สอนภาษาอังกฤษในพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 คฤหาสน์หลังนี้มีความเป็นมาและความสำคัญอย่างไร เราเข้าไปชมกันครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอน ขอบคุณครับ บ้านหลุยส์มีลักษณะเป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น หลังคาทรงปั้นหยาสไตล์โคโลเนียน ด้านหน้ามีมุกเจ็ดเหลี่ยมยื่นออกมา ชั้นบนประกอบไปด้วยห้องโล่งๆหลายห้อง มีประตูเชื่อมต่อถึงกันทุกห้อง มีหน้าต่างและช่องระบายอากาศรับลม ทำให้ภายในตัวบ้านมีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่ร้อนและค่อนข้างเย็นสบาย ภายในห้องแต่ละห้องมีการจัดแสดงภาพของหลุยส์ในสมัยอดีต ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนบ้านหลังนี้ได้พบเห็น ส่วนตัวบ้านชั้นล่างก่ออิฐถือปูน ใต้ถุนมุกเปิดโล่ง ด้านบนประตูหน้าบ้านเป็นซุ้มโค้ง มีช่องระบายอากาศฉลุลาย ภายในบ้านชั้นล่างส่วนใหญ่จะเป็นการจัดแสดงภาพเกี่ยวกับการทำสัมปทานป่าไม้ที่ลำปางและทางภาคเหนือ รวมทั้งภาพแห่งวิถีชีวิตของชาวลำปางเมื่อครั้งอดีตกาลที่ผ่านมาให้พบเห็น ส่วนบริเวณโดยรอบตัวบ้าน มีการนำรถยก รถลากซุง หรือที่เรียกกันว่ารถสาลี่ และประติมากรรมคนแบกซุงมาตั้งแสดงไว้ให้เห็นถึงการทำไม้ในสมัยอดีตที่ผ่านมา ตามประวัติกล่าวว่าหลุยส์ ที เลียโนเวน บุตรชายของแหม่มแอนนาเลียโนเวน ครูสอนภาษาอังกฤษในราชสำนักของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ได้ติดตามมารดาเข้ามาในแผ่นดินสยามตั้งแต่อายุได้ 7 ขวบ หลังจากนั้นก็กลับไปศึกษาต่อในยุโรป เมื่อจบการศึกษาแล้วก็กลับมาสยามอีกครั้งในปีพ.ศ. 2425 ซึ่งขณะนั้นหลุยส์มีอายุได้ 27 ปี หลุยส์เริ่มเข้าสู่วงการค้าไม้ในปีพ.ศ. 2427 โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนของบริษัทบริติชบอร์เนียวในการเจรจาขอรับอนุญาตทำป่าไม้ประจำเมืองระแหงในจังหวัดตาก ต่อมาในปีพ.ศ. 2439 หลุยส์ได้ลาออกจากบริษัทบริติชบอร์เนียวมาเปิดบริษัทค้าขายเป็นของตัวเองที่เชียงใหม่ ครั้นถึงปีพ.ศ. 2442 ได้ย้ายบริษัทมาตั้งที่ลำปางและได้รับสัมปทานการทำป่าไม้ด้วย หลุยส์จึงได้สร้างบ้านหลังนี้เพื่อเป็นที่พักและเป็นสำนักงานไปในตัว ต่อมาในปีพ.ศ. 2462 หลุยได้เสียชีวิตลงที่ประเทศอังกฤษ กรมป่าไม้จึงได้รับมอบโอนกิจกรรมทำไม้ของบริษัทบริติชบอร์เนียวและบริษัทหลุยส์ทีเลียวโนเวนรวมถึงบ้านหลังนี้ด้วย บ้านหลังนี้จึงได้กลายเป็นอาคารที่ทำการขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มาชั่วระยะหนึ่ง แต่ต่อมาไม่ได้ใช้งานจึงได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา จนกระทั่งกลุ่มเครือข่ายลำปางรักเมืองเก่ามีแนวคิดที่จะส่งเสริมอนุรักษ์บ้านหลุยเอาไว้จึงได้ร่วมกับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้บูรณะซ่อมแซมตัวบ้านให้คงอยู่ในสภาพดีดังเดิมให้ได้มากที่สุดเพื่อบอกกล่าวเรื่องราวแต่หนหลังของชาวลำปางและของชาวชุมชนท่ามะโออันเป็นสถานที่ตั้งของบ้านหลุยส์หลังนี้ให้นักท่องเที่ยวที่นั่งรถม้าอันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของนครลำปางพากันมาเยี่ยมชมมาพลิกฟื้นบ้านหลุยส์ให้กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไปนานหลายสิบปี
ทุกวันนี้บ้านหลุยนอกจากจะเป็นสถานที่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์บางสิ่งบางอย่างของเขลางค์นครแล้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยมชมดังนั้นหากเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านใดที่มีโอกาสมายังเมืองลำปางก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยือนบ้านหลุยเลียวนูเวนหลังนี้นะครับ ขอบคุณครับ